พิษสุนัขบ้า โรคอันตรายที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีน แม้จะชื่อว่าโรคพิษสุนัขบ้า แต่ความจริงแล้วโรคนี้สามารถติดต่อได้จากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมใกล้ตัวหลายชนิด เช่น สุนัข แมว และหนู จึงทำให้หลายคนมีความเสี่ยงที่จะติดพิษสุนัขบ้าโดยไม่รู้ตัว พิษสุนัขบ้าเกิดจากเชื้อไวรัสเรบีส์ที่มีอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิด สามารถติดต่อผ่านทางน้ำลายได้ตลอดทั้งปี ไม่ได้จำกัดแต่เพียงหน้าร้อนอย่างที่หลายคนเข้าใจ หากเชื้อเข้าสู่ร่างกายของเรา ก็จะส่งผลต่อระบบประสาทและสมองภายใน 12 สัปดาห์ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ถูกกัด ในระยะเริ่มต้นอาจมีไข้ต่ำๆ เบื่ออาหาร และเจ็บบริเวณที่ถูกกัด จากนั้นจะเริ่มมีอาการทางสมอง เช่น เหงื่อออกมาก กลัวน้ำ น้ำลายไหล กระสับกระส่าย จนนำไปสู่การเป็นอัมพาตและเสียชีวิต ดังนั้น หากถูกสุนัขหรือแมวกัด ให้รีบล้างด้วยน้ำสะอาดและสบู่อย่างน้อย 15 นาที เช็ดให้แห้ง แล้วใช้โพวิดอนไอโอดีนที่มีแอลกอฮอล์ 70% หรือทิงเจอร์ไอโอดีนเพื่อฆ่าเชื้อ และกักตัวสัตว์เลี้ยงไว้ดูอาการ 10-15 วัน แต่หากเป็นสุนัขหรือแมวจรจัด ให้รีบไปฉีดวัคซีนทันที โดยแพทย์อาจฉีดทั้งวัคซีนกันบาดทะยัก ยาปฏิชีวนะ และยาแก้ปวด แต่วิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันอันตรายจากพิษสุนัขบ้า ก็คือการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าเอาไว้ก่อน ด้วยการจองแพ็กเกจและนัดวันล่วงหน้าผ่าน HD ที่มีทั้งราคา โรงพยาบาล รวมถึงแพ็กเกจสุขภาพต่างๆ ให้คุณเปรียบเทียบได้แล้ววันนี้ สามารถติดต่อได้ผ่านทาง ไลน์ @honestdoc จะมีแอดมินคอยตอบคำถามทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงตี 1 เลยล่ะครับ HD สุขภาพดี เริ่มต้นที่นี่